แมวแมวแมว
เอา เต้นหน้าอะไรเนี่ย กังน้ำสไตล์หันหน้ามานี่ดิ เอา อันนี้ไม่เล่นอย่างนี้เหนื่อย มาเต้นต่อเร็ว เปลี่ยนเพลงดิ เพลงต่อไป
มันไม่มาเพลงอื่นมันไม่มา
หนูกดหรือยัง
เพลงนี้มันไม่มา
ก่อนนี้ก่อนนี้
เอา
พังแล้ว ใส่ถ่านหมด ไหน
ตรงไหนหมด
แล้ววันนี้ไปแกะถ่านออกทำไมอ่ะ